สวัสดีครับเมียพารวยครับฮานอย ปกติ ประจำวันอังคารครับ
0
ที่ 19จากโจกมันมันลำลำในรวยสุภูสุคนครับ
7 0 7 0
มาพบกับแม่ย่าพารวยขเหมอเด้อ ได้เลขยังน้อมานี่
ขีดออกบนอกที่ 3 7เอ็ดโทษมา ก็
ฮานอยปกติครับ
ปกตินอนมี7 6 9นี่มันเลขนะ
89
8 9 4 9 3 ขีดเลย5 9 3 5ตัวเอา5เอา วิ่ง9วิ่ง9กับ7เป็น มันลง0บ่ ลง7
นะ <coughs> ได้หาโตแล้วครับเด้อขีดล่างๆนั่นแหละ มี70 76 97 39 89ครับ เลขวิ่งก็มี7กับ9ฮานอยปกติครับโจกๆมันๆลำๆรวยๆเสือผู้เสือคน มันมีสีสุขครับ แม่ย่าพารวยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ
ปซีเราสิไปเนาะ
สวัสดีครับ